อ่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Man นะครับ แต่ว่าวันนี้มาเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ เป็นเซิร์ฟที่เขาบอกว่าแจก เอส เอส อาร์ เยอะเหรอ ใช่ไหม ผมว่าสุ่มๆไปมันก็แจกจริงแหละนะ ก็ เอส เอส อาร์ ที่ผมได้มานะครับ
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
อ่ะ ก็มีทัตสึมากิ มี
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็ก แล้วก็มีวัคซีนแมนนะครับ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれた
อืม ตัว meta <laughs> ตัวตัว
ワクチンマンだ。
beta ผมเองนะวัคซีนแมนแม่งมามาทุก
もう一回 C 級。
ทุกนั่นเลย ทุกเซิร์ฟ
私
เล่นเซิร์ฟไหนก็มา
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれた
นะครับก็ อ่ะพูดอีกอ่ะ
ワクチンマンだ。
วัคซีนแมนเนี่ยผมได้สองครั้งนะ ผมได้ตอนมันการันตีอะไรนะ เปิดเปิดกี่กี่ครั้งนะ ถึงจะได้ S เอส อาร์ จำไม่ได้แล้วสิบครั้งหรอวะสิบครั้งได้ เอส อาร์ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ก็ได้วัคซีนแมนมา แล้วก็เปิดนอกรอบได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนอายุสามสิบมั้งได้จักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งเปิดอีกสิบครั้งก็ได้ทัตสึมากิเฉยเลย โอ้โห แต่ว่าผมไม่ได้เปิดแบบสิบใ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 บรวดนะ ก็คือเปิดมาหลายสิบใบแล้วแหละ แต่คือระยะห่างมันค่อนข้างที่จะออกง่ายนะผมว่า ผมเปิดสิบใบแรกเนี่ยมี เอส อาร์ ไม่มี S ไม่มีมี เอส อาร์ ไม่มี เอส อาร์ เลย แล้วก็เปิดอีกสิบใบมี เอส อาร์ แล้วก็เปิดอีกสองครั้งมั้ง อีกอีกอีกสิบใบนะ อีกสองครั้ง ไม่มี เอส อาร์ เลย แล้วก็เปิดอีกสิบใบ ได้ทัตสึมากินะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เก็บเรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบสะสมเยอะๆทีเดียวแล้วเปิดนะ เก็บทีสิบใบเรื่อยๆ ก็เซิร์ฟนี้ผมไม่ได้จริงจังเลยนะ ก็คือวันนี้ก็จะมาลองสุ่ม Metal Bat นะครับ หรือว่ากระบองเหล็กที่มันไม่เข้าเซิร์ฟไทยนั่นเอง ไม่เข้าเซิร์ฟไทยให้สุ่ม ให้สุ่มตั๋วดำดีกว่า เออ เข้าเป็นให้เติมนะสำหรับเซิร์ฟไทย ก็รู้ๆกันอยู่ ก็ผมของญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบตรงที่มันเป็น step เห็นไหม step แรกสิบใบแรกใช้เจ็ดใบเองลดราคาด้วยนะครับ ครบ พอไปจนถึง step ที่สิบแปดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรนะ รูปร่างไหม เป็นรูปร่างนะ แล้วก็เปิดแค่ร้อยห้าสิบใบครับร้อยหรือร้อยห้าสิบครั้งเลยเนี่ย มันจะได้ Metal Bat เลยนะครับ ได้กระบองเหล็กเลย ตัวหนึ่งแน่นอน วันนี้ก็ เดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยดีกว่ามาไม่ได้ก็คือช่างแม่งนะครับ ไม่ได้ก็ช่างมัน ก็อยากเปิดอะทำไมอะมาลองเปิดเลย เจ็ดใบแรก ออกวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยผมชอบมากเลยดูดิ มีเอฟเฟกต์ด้วยอะมันมีแบบดูมีอะไรนะครับ มาไซตามะ ต่อยเบาๆพอ ไม่ต้องกดค้าง ต่อยเบาๆ มีสีทองไหม ไม่มี ก็คือจะรู้ได้เลยนะครับว่าได้หรือเปล่า โอ้โห แล้วตัวอย่างซ้ำ ก็คือถ้าไม่มีสีทองก็คือไม่ได้ละ เอ เอส อาร์ ไม่ได้ละ อันนี้อะไรวะ อ๋อ ได้นี่มาสิบ โอเค อีกสิบนะครับ ไป เมทัลแบตจงออก
俺の
เมทัลแบตจงออก
町に落ちてんじゃ
มา ผมจะลองกดค้างๆดู เอ้ย ค้างนานๆ ค้างนานๆ แล้วค่อยปล่อย สีประกายแสงสีทองจะมาไหม ไม่มีว่ะ ไม่มีก็คือเกลือนะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะ ไม่รู้อะตัวอะไร เฮ้ย บอลทอง
必勝よ。
เออเออเออ เอา เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ มา เดี๋ยวเปิดดีครับ ไป เฮ้ย ออกหน่อยเฮ้ย เอ เอส อาร์
俺の町に落ちてんじゃ。
ท่านแบตออกหน่อยดิ ท่านแบตอะ ไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปลองกดข้ามดีกว่า
歯向かった者は必ず消すのが我ら。
เกลือนะเนี่ยเกลือนะเนี่ย ใครบอกไม่เกลือ เกลือนะเนี่ย ถือว่าเกลือนะเนี่ย ถือว่าเกลือนะเนี่ย เออ มาครับ เดี๋ยวเปิดรอบนี้ข้ามเลย ไม่ดูแม่งละ อ่ะ ข้ามเลย โอ้โห น่าจะเกลือแล้วแหละ อย่างเงี้ย
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成し。
อืม เกลือนะเราอะ นั่นไง <laughs> โอ้โห อย่างเค็ม